สืบเนื่องจากเรื่องของอดีตพระที่กำลังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อยู่ในตอนนี้ วันนี้ทีมข่าวคมชัดลึกบันเทิงออนไลน์ ก็มีเรื่องราวที่เกี่ยวกับอดีตพระรูปหนึ่งมาเล่าให้ฟังเหมือนกัน โดยข้อมูลนี้บอกได้เลยว่าแซ่บมาก และเชื่อถือได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะแหล่งข่าววงในคนนี้ใกล้ชิดและสนิทสนมกันมาก่อน ก็เลยรู้ความลับทุกอย่างที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ขณะที่ว่าทีมข่าวได้ฟังก็ยังเอามือทาบอก ไม่คิดไม่ฝันว่าภาพลักษณ์ที่ดูน่าเลื่อมใสศรัทธาจะถูกฉาบเอาไว้ แต่เนื้อแท้ตัวตนจริงๆแล้วก็เป็นแค่กะเลวระคนหนึ่งเท่านั้น สำหรับเรื่องราวที่ได้ฟังมาเรียกได้ว่าแซ่บเกินคำบรรยาย บางเรื่องก็ไม่สามารถพูดออกสื่อได้เลย เพราะมันค่อนข้างจะเน่าเฟะเหลือเกินโดยวีรกรรมของอดีตพระสมัยยังห่มผ้าเหลืองอยู่นั้นมีมากมายหลายอย่าง ขอเล่าที่แบบเด็ดๆ ก็คือการติดการพนัน เพราะคนคนนี้ชอบฟุตบอลมาก มีทีมโปรดในดวงใจเป็นทีมชื่อดังซะด้วย ทำให้เวลามีแมตช์ลงแข่งเมื่อไหร่ แม่ก็ทุ่มไม่ยั้ง ได้บ้าง เสียบ้าง แต่ส่วนใหญ่ท่าทางจะเสีย เพราะถึงกับเป็นหนี้ก้อนโตล้นหัวถึงสิบล้านบาท และด้วยความที่มีหนี้สินก็มักจะใช้ความน่าเชื่อถือของตัวเอง หยิบยืมเงินของคนอื่นเป็นประจำ ขนาดพิธีกรชื่อดังในตอนนี้ ยังเคยถูกยืมเป็นหลักแสน ไหนจะมีนักยูทูบเบอร์ที่โดนยืมด้วยเช่นกัน รายนี้แหล่งข่าวการันตีเลยว่าเป็นเงินจำนวน สามแสน และยังไม่ได้คืนจนถึงปัจจุบัน อีกเรื่องที่ได้ฟังและอกอีแป้นจะแตกก็คือ การที่อดีตพระรูปนี้มีพฤติกรรมมั่วสีกาเป็นประจำ หากเรื่องนี้ล่วงรู้เข้าถึงหูใครแล้วก็รับรองว่าอาบัติปาราชิกตั้งแต่สมัยยังครองจีวรอยู่เลย แต่ปัจจุบันอดีตพระรูปนี้ก็ได้ลาสิกขาออกมาเป็นฆราวาสแล้ว ก็คงจะไปย้อนความเอาผิดอะไรไม่ได้อีกแต่หากใครได้ร่วงรู้ความจริงนี้ไป ก็อาจจะหมดความเลื่อมใสศรัทธาไปอย่างหมดสิ้น เพราะได้ยินมาว่าปัจจุบันก็ยังไม่ทิ้งลายเดิมที่เคยทำไว้ในสมัยเป็นพระ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุรา นารี การพนัน ครบเครื่อง